สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์ก็จะมาบอกเล่าค่ะถึงประสบการณ์ อ่าที่ตัวเองค่ะ เจอมาโดยตรงนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลงคลิปค่ะทุกคนการที่เราอ่าลงคลิปโดยที่เราใช้เสียงของคนอื่นค่ะ หรือว่า อ่า แบบเสียงแบบเราอาจจะเอามา lip sync หรือว่าเอามาเขาเรียก เอามา lip sync หรือว่าเอาเราเอามาใช้ในคลิปเฉยๆก็ตามนะคะ ทุกคนเราจะต้องดูด้วยค่ะว่าเสียงนั้น อ่ามีเนื้อหาเป็นยังไงถ้อยคำรุนแรงไหมหรือว่าขัดต่อมาตรฐานชุมชนหรือเปล่าคะนะคะ ทุกคนวันนี้เมย์เจอเอ่อเมื่อวานค่ะไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนะคะ เจอกับตัวเองเลยก็คือว่าเมย์เลือกเสียงเอ่อพอดีว่าไปเจอคลิป reel ของพี่พี่พี่ครีเอเตอร์คนหนึ่งอะค่ะก็คือ มันก็คือขำๆอะสนุกก็คือแบบเป็นแบบเราก็อยากแบบว่าเอามา lip sync อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเสร็จแล้วพอเมย์ lip sync เสร็จปุ๊บอ่าไม่นานนะทุกคนก็คือแล้วเมย์นึกยังไงไม่รู้เข้าไปตรวจอ่าในตรง dashboard มืออาชีพค่ะทุกคนตรงเกณฑ์การสร้างรายได้ใช่ไหมและอยู่ดีๆตรงที่ว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหาค่ะทุกคนจากที่มันกาถูกสีเขียวอยู่นะ ก็คือกลายเป็นกาผิดเลยค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เมย์ก็ได้ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ Facebook จะแก้ให้แต่ก็คือโพสต์นั้นอะเมย์ลบเมย์ลบออกไปแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็คือเป็นอุทาหรณ์นะคะทุกคน คือทางที่ดีเลยอะให้เราใช้เสียงเราค่ะเสียงของเราเองที่เป็นต้นฉบับของเรามันจะดีกว่าค่ะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องไประแวงว่าเออจะผิดกฎไหมจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะทุกคน ค่ะถ้าไงฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะสวัสดีค่ะ